สวัสดีค่ะฝ้ายนะคะจากช่องต้นฝ้ายสายสมรค่ะ วันนี้นะคะฝ้ายอยู่กับรุ่นรถที่ขายดีและพร้อมส่งมอบลูกค้าแล้วค่ะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้อาจจะมืดนิดนึงถ่ายในสต็อกเช่นเดิมค่ะ วันนี้นะคะเป็น Toyota zedition ตัวเตี้ยค่ะ เป็นเกรดรุ่น Entry เครื่องยนต์ สองพันสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า เป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด มาแล้วจากโรงงาน ไฟหน้าเป็น multi-reflector ยังไม่มีไฟตัดหมอกกระจังหน้าแบบพิมพ์นิยมสวยงามมากๆ เดี๋ยวพาไปดูในแต่ละจุดกัน ก่อนอื่นไม่ต้องเสียเวลาขอแจ้งโปรโมชั่นนิดนึง เริ่มต้นดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์หรือจะเลือกเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ได้ค่ะ ไม่มีคนค้ำประกันไม่ต้องซีเรียสเข้ามาคุยกันก่อน รุ่นนี้สามารถออกคนเดียวได้นะคะ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยรอรถไม่นานเลย จองปุ๊บรับปั๊บเลยก็ได้นะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้สีอะไรแจ้งฝ้ายได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มชมแต่ละจุดกันค่ะ เดี๋ยวฝ้ายพาชมในช่องต้นฝ้ายสายสมรอย่าลืมนะคะ ก่อนชมกดไลค์คลิปแล้วกดติดตามแล้วแอดเพื่อนของฝ้ายในคลิปค่ะ
เจอกันผ่านไอ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะฝ้ายนะคะ จากช่องต้นฝ้ายสายสมรอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะฝ้ายพามาชมรุ่นรถที่ขายดีมาก ปีนี้ปลายปีแล้วสำหรับรุ่นนี้ สี่ ประตูตัวเตี้ย Z Edition ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ออโต้หรือเกียร์ธรรมดาในเกรดรุ่น Entry ไฟหน้าแบบ multi-reflector แบบนี้ ปีนี้ขายดีมากๆเลยนะคะสำหรับช่องต้นฝ้ายสายสมรนะคะ ปล่อยไปหลายสิบคันมากๆเลยนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นขายดีค่ะ สีในคลิปเป็นสีเทาดำนะคะ เป็นสียอดนิยมนะคะ ซึ่งปีนี้ก็ส่งมอบสีนี้เนี่ยไปเยอะมากๆเลยนะคะ มองโดยรวมแล้วมีเสน่ห์มากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวล้อนะคะ ที่มีการใส่ในลักษณะของตัวแม็กแบบแต่งแบบนี้มาเรียบร้อยแล้วจากโรงงานนะคะ เป็นลักษณะแม็กห้ารูค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นตัวเตี้ย Z Edition ก็จะมีสัญลักษณ์ Z Edition อยู่ด้านหลังแบบนี้นะคะ ด้านหลังเนี่ยมีความสวยงามนะคะ ของการจัดวางไฟนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะการวางไฟถอยหลังนะคะ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาสำหรับรุ่น Entry ตัวเตี้ยนี้นะคะ ตัว Z Edition เนี้ยจะยังไม่มีกันชนท้าย แต่ว่าลูกค้าในคลิปท่านนี้ที่พร้อมรับรถเนี่ยฝ้ายมีโปรโมชั่นให้ค่ะ พร้อมติดตั้งกระบะไลเนอร์ของแท้จากโรงงานโตโยต้าให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานค่ะ ลูกค้าค่ะ รุ่นนี้มีโปรโมชั่นมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการดาวน์นะคะที่เริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือลูกค้าอยากศูนย์เปอร์เซ็นต์สอบถามฝ้ายมาได้เช่นเดียวกันค่ะ
ดอกเบี้ยจะได้แคมเปญ
รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น Revo นะคะ Z Edition สี่ ประตูค่ะ เป็นรุ่นขายดีนะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นสีขาวธรรมดาราคาถูกลง เจ็ดพัน บาทค่ะ Multi Reflector นะคะ ยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้จากโรงงาน แต่ลูกค้าสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้เป็นของแท้นะคะ เป็นมาตรฐานโรงงานได้ค่ะ กันชนหน้ามีความสวยงามค่ะ ล้อไปกับตัวรถอย่างสวยงามและลงตัวกับโลโก้โตโยต้าที่เป็นโครเมียมขนาดใหญ่อยู่ตรงกลางตรงนี้นะคะ ด้านในตรงนี้ค่ะ ลูกค้าค่ะฝ้ายเปิดไฟในการฉายคลิปบันทึกคลิปไปด้วยเนี่ยค่ะ จะเห็นชัดเจนเลยว่าความเงาของตัวกระจังหน้าส่วนด้านในเนี่ยมีความเงาเป็นเกล็ดๆเวลาโดนแสงนะคะ แล้วก็ด้านนอกเนี่ยมีความสวยงามลงตัวสำหรับการออกแบบโครเมียมขนาดใหญ่ที่งาม เดี๋ยวฝ้ายให้ดูมุมด้านข้างนะคะ ว่ามีการยื่นแค่ไหน คันนู้นสีขาวจะเป็น Smart Cab นะคะ ลองดูสิคะว่าสี่ประตูกับ Smart Cab หน้าเหมือนกันไหมในรุ่นตัวเตี้ยหน้าเหมือนกันเลยนะคะสำหรับคันนู้นนะคะ เดี๋ยวทำคลิปให้ดูเป็นรุ่น Entry เหมือนกันเป็น Z Edition ตัวเตี้ยค่ะสำหรับในคลิป เจ็ดแสนห้าหมื่นสี่พัน นะคะ เป็นตัวเกียร์ออโต้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้แบบหก speed สามารถขับได้อย่างสบายๆนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าค่ะ อย่างที่ฝ้ายได้เกริ่นไปเมื่อกี้นะคะ ในเรื่องของตัวล้อค่ะ ตัวล้อเนี่ยได้ล้อแม็กแบบนี้เท่ๆแบบนี้จากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลยค่ะ รหัสยางนี่เลยค่ะ ลูกค้าค่ะ รหัสยางลูกค้าสามารถที่จะใช้ได้ยาวๆเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปปรับเปลี่ยน หรือว่าแก้ไขอะไรเพิ่มเติมได้เลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยฝ้ายมองว่าการใช้ลักษณะของความเป็นสเปคโรงงานแบบนี้ที่มีการแต่งมาเนี่ยนะคะ ก็จริงๆไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มนะคะ แค่แบบนี้ก็สวยงามพอแล้วอะค่ะ รหัสยางอยู่ที่ สองหนึ่งห้าทับห้าสิบห้า อาร์ สิบเจ็ด นะคะ เป็นตัวของ สิบเจ็ด นะคะ กระจกมองข้างตัวรถนะคะ เป็นแบบดำด้านนะคะ แต่ลงตัวมากๆค่ะ เพราะว่าเข้ากับมือเปิดประตูค่ะ มือเปิดประตูก็เป็นดำด้านเช่นเดียวกัน กระจกมองข้างตัวรถนะคะ เป็นการปรับไฟฟ้าค่ะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตรงนี้นะคะ ที่ตัวกระจกด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มทัศนวิสัยของการขับขี่ค่ะ ด้านข้างนะคะ มีสัญลักษณ์ไฮลักซ์อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะสำหรับตัวรถนะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะพาชมในห้องโดยสารนะคะ ในส่วนของฝั่งข้างคนขับนะคะสำหรับรุ่นของตัว Z Edition นะคะ จะเป็นลักษณะของตัวเบาะผ้านะคะ แต่เป็นเบาะผ้าที่มีคุณภาพดีค่ะ การจัดวางตะเข็บต่างๆนะคะ มีการจัดวางได้อย่างสวยงามและลงตัวสำหรับตัวเบาะผ้านะคะ มีคุณภาพดีมากๆนะคะ ลองดูสิคะว่าการนั่งในระยะทางไกลอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการนั่งไปที่ไหนเหนือใต้ออกตกนะคะ ในระยะทางไกลเนี่ยลูกค้าก็จะได้ลักษณะของปีกด้านข้างโอบรับกระชับลำตัวนะคะ ลูกค้าก็จะนั่งสบายนะคะ รู้สึกไม่อึดอัด คอนโซลตรงกลางด้านหน้าเนี่ยสามารถที่จะวางแก้วได้สองแก้วนะคะ ในคลิปนะคะ ลูกค้ามีโปรโมชั่นของการติดตั้งกล้องบันทึกภาพหน้ารถให้ลูกค้าเราก็จะเดินสายให้เรียบร้อยค่ะ แต่เรายังไม่ติดตั้งให้เลยนะคะ เนื่องจากว่า เดี๋ยวจะไปดูดฟิล์มเพราะว่าคันนี้เพิ่งติดฟิล์มมานะคะ ก็อาจจะเป็นพรุ่งนี้เดี๋ยวถามลูกค้าอีกทีหนึ่งว่าจะให้ติดตั้งเลยไหมนะคะ หน้าจอค่ะเป็นหน้าจอแบบรองรับ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ด้วยนะคะ สามารถที่จะติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของตัวกล้องบันทึกภาพด้านหลังได้ที่เป็นของแท้อัปเกรดเข้าไปได้นะคะสำหรับตัวเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติอย่างที่ฝ้ายบอกค่ะ รุ่น N ที่ สี่ ประตูจะมีปุ่ม Eco Mode แล้วก็ปุ่ม Power Mode มาให้ด้วยนะคะ ลูกค้าใช้งานง่ายค่ะ เล่นเกียร์บวกลบได้ปกติส่วนขับมันขับสนุกแน่นอนไม่ต้องห่วงค่ะ แอร์เป็นแอร์แบบ manual นะคะ พวงมาลัยนี่เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นอีกรอบหนึ่งพวงมาลัยเป็นยูเรเทนนะคะ ก็กับจับกระชับมือนะคะ จับกระชับมือไม่ได้จับยากเย็นอะไร ในระยะทางไกลขับก็มีความสุขดีกับการจับพวงมาลัยที่อยู่ในกำมือแล้วมันก็คือไม่เมื่อยอะค่ะนะคะสัญลักษณ์ตรงนี้ก็แสดงบ่งบอกถึงการทำงานของตัว Airbag นะคะ เก๊ะมีด้านบนนะคะ แล้วก็มีด้านล่างให้นะคะ แต่ยังไม่มีช่อง cool box มาให้สำหรับรุ่น Entry นะคะ ในส่วนของแผงประตูด้านข้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งข้างคนขับหรือฝั่งคนขับนะคะ ลักษณะคู่หน้าเหมือนกันค่ะ จะเป็นผ้าในส่วนตรงจับตรงนี้นะคะ แล้วก็ประตูไฟฟ้าพร้อมการจัดวางจุดที่วางแก้วน้ำขวดน้ำได้ค่ะ มาที่ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเนี่ยนั่งสบายเหมือนนั่งรถเก๋งเลยค่ะ นั่งสามคนสบายมากหรือจะนั่งสองคนนะคะ แล้วก็เอาพนักพิงแขนเนี่ยที่ถูกซ่อนไว้ตรงจุดตรงกลางนะคะ ที่เบาะด้านหลังเนี่ยสามารถกางออกมาแล้วก็วางแขนในระยะทางไกลได้เลยนะคะ อุปกรณ์ตัวรถนะคะ อยู่ใต้เบาะเบาะเนี่ยสามารถพับแยกแขวนที่ตรงรอยต่อตรงนี้ได้นะคะ อุปกรณ์ของการใช้งานเครื่องมือรถจะอยู่ใต้เบาะด้านขวาฝั่งนู้นนะคะ มีจุดคาดเข็มขัดให้เรียบร้อยค่ะสำหรับด้านหลังนะคะ ถึงสามจุดเลยนะคะ ก็คือครบทุกองค์ประกอบของการนั่งนั่นเองค่ะ ด้านหลังลูกค้าสามารถที่จะแขวนของได้ถึงสี่กิโลนะคะ มีจุดแขวนของให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ทั้งฝั่งหลังคนขับแล้วก็ข้างคนขับค่ะ บางทีลูกค้าด้านหลังก็มีแก้วนะคะ มีแก้วมีน้ำมีอะไรเวลาเดินทางไกลนะคะ ลูกค้าก็วางที่แผงประตูด้านข้างได้เช่นเดียวกันค่ะประตูไฟฟ้าอ้าวไม่ใช่ประตูไฟฟ้าขออภัย กระจกไฟฟ้านะคะ ทุกบานเลยนะคะ สามารถเปิดปิดได้ด้วยตนเองนะคะ แต่ว่าในส่วนของฝั่งคนขับตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็นกระจกออโต้นะคะ ด้านหลังเนี่ยสามารถที่จะวางของวางเอกสารอะไรได้เยอะแยะเลยค่ะ เพิ่มความสวยงามแล้วก็ประโยชน์ของการใช้งานฝ้ายก็ได้มีการติดตั้งกันสาดนะคะ ที่เป็นมาตรฐานจากโรงงานมาให้ลูกค้าเรียบร้อยค่ะ ติดตั้งผ่านศูนย์บริการแบบพร้อมใช้งานนะคะ รวมทั้งในลักษณะของการติดตั้งกระบะ liner แบบนี้ด้วยนะคะ ลูกค้าติดตั้งพร้อมใช้งานค่ะ เป็นกระบะ liner จากมาตรฐานโรงงานจากโรงงานโตโยต้าค่ะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นไฟ multi-reflector เป็นไฟหลอดเล็กนะคะ ก็มีการจัดวางด้วยอย่างสวยงามนะคะ มีโลโก้โครเมียมโตโยต้าอยู่ด้านหลังนะคะ มือเปิดด้านหลังเนี่ยจะเป็นแบบดำด้านนะคะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามให้นะคะ มีโลโลโก้เป็นโครเมียม Hilux อยู่ด้านบนขวา แล้วก็ Hilux Revo อยู่ด้านล่าง อย่างที่ฝ้ายเกริ่นไปเห็นไหมคะว่ากันชนท้ายเนี่ยสำหรับรุ่น Entry เนี่ยไม่มีนะคะ แต่ว่าทางฝ้ายมีโปรโมชั่นให้ลูกค้าช่วงนี้ค่ะ ลูกค้าสามารถที่จะได้กันชนท้ายสำหรับรุ่น Entry นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Smart Cab นะคะ หรือว่าจะเป็นสี่ประตูนะคะ แล้วก็ลูกค้าฝ้ายจะบอกว่า ตัวมือเปิดด้านท้ายเนี่ย อย่างที่ฝ้ายบอกไปเมื่อสักครู่เนี่ย มันจะไม่มีกล้องบันทึกภาพอ่าไม่ใช่กล้องกล้องบันทึกภาพขออภัยค่ะ เป็นกล้องมองหลังขณะถอยหลังใช่ไหมคะ ลูกค้าสามารถปรับเปลี่ยนเป็นของโตโยต้าแท้ได้นะคะ ก็จะเปลี่ยนให้ทางเบ้าตรงนี้เลยจากเป็นแบบดำด้านก็จะเป็นโครเมียมพร้อมกล้องมองหลังให้เลยนะคะ เป็นมาตรฐานโรงงานถ้าสนใจก็สอบถามฝ้ายมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวฝ้ายพาไปชมห้องโดยสารฝั่งคนขับกันค่ะ ห้องโดยสารโดยรวมแล้วกว้างขวางมากๆ นั่งสบายนะคะ อารมณ์เหมือนนั่งรถเก๋งเลยนะคะ พวงมาลัยก็โอบรับกระชับมือ เบาะโอบรับกระชับมือค่ะ พวงมาลัยจับกระชับมือนะคะ แต่ยังไม่เป็นอ่าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ แต่ก็ยังได้เป็นยูเรเทนที่การออกแบบแบบสปอร์ตนะคะ เรือนไมล์นะคะ เรือนไมล์เป็นแบบดั้งเดิมนะคะ เป็นอนาล็อกนะคะ เป็นแบบอารมณ์เหมือนนาฬิกานะคะ เหมือนเข็มนาฬิกานะคะ ในการเปิดฝากระโปรงด้านหน้านะคะ แล้วก็การเปิดน้ำมันจะอยู่ด้านขวาล่างนี้นะคะมาดูตรงแผงในส่วนของการสั่งการกระจกนะคะ จะเป็นกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานอย่างที่ฝ้ายได้บอกไปมีเซ็นทรัลล็อกสั่งได้ที่ฝั่งคนขับนะคะ แล้วก็การล็อกกระจกอะค่ะ สามารถล็อกที่จะไม่ให้บานอื่นใช้งานได้นะคะ สามารถกดได้ค่ะ กระจกตัวมองข้างตัวรถเนี่ยเป็นแบบบิดทางขวาหรือบิดทางซ้ายแล้วโยกนะคะ ก็คือเป็นการปรับไฟฟ้าแต่ยังไม่ได้พับไฟฟ้านะคะ ส่วนกระจกฝั่งคนขับเป็นออโต้ค่ะ อย่างที่บอกไปค่ะ ตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะผ้าคุณภาพดีดูแลง่ายไม่ยุ่งยากค่ะ เวลาจอดรถกลางแดดขึ้นมาก็ไม่ร้อนนะคะ ข้อดีของเบาะผ้าค่ะ ดูสิคะว่าการนั่งเนี่ยถ้านั่งเป็นลักษณะของครอบครัวนั่งสบายมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะนั่งหลังสามหน้าสองนะคะ หรือว่าจะนั่งเป็นครอบครัวกันไป หรือจะนั่งกันไปสี่คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยเฉพาะช่วงปีใหม่นี้รถรุ่นนี้ขายดีมากๆ นอกจากจะเป็นลักษณะของการใช้เชิงพาณิชย์ได้แล้วใช้ครอบครัวได้แล้ว ยังใช้อรรถประโยชน์ได้อีกเยอะแยะเลยค่ะนะคะ รุ่นนี้โปรโมชั่นไหนเล็งไว้นะคะ
ลูกค้าท่านไหน
แล้วมาเจอคลิปของต้นฝ้ายสายสมรนะคะ ฝากไว้ในอ้อมใจด้วยนะคะ ให้ฝ้ายได้ดูแลค่ะ รุ่นนี้เริ่มต้นการดาวน์ได้ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือลูกค้ามีงบเท่าไหร่สามารถแจ้งฝ้ายได้เลย เดี๋ยวฝ้ายจัดสรรโปรโมชั่นได้อย่างถูกใจแน่นอน เดี๋ยวนำแคมเปญส่วนลดไปเพิ่มเติมให้นะคะ หรือว่าลูกค้าไม่มีคนค้ำประกันมีแคมเปญไหนบ้างสอบถามฝ้ายมาได้เช่นเดียวกัน ไม่อยากเสียดอกเบี้ยมีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันค่ะสำหรับคลิปนี้ในรุ่นของ Toyota สี่ประตู Zedition หรือตัวเตี้ยนะคะ เป็นรุ่น Entry Gear Auto ราคาอยู่ที่ ห้าแสน อ่า เจ็ดแสนห้าหมื่นสี่พัน ขออภัยค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นสีขาวธรรมดาราคาถูกลง เจ็ดพัน บาทนะคะ ถ้าเกิดท่านไหนอยากจะให้ฝ้ายได้ดูแลสอบถามฝ้ายมาได้จาก ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรที่ฝ้าย Toyota สี่ประตู
สี่ประตูจะแปะไว้
Zedition หรือตัวเตี้ยเกรดรุ่น Entry นะคะเป็นเกียร์อัตโนมัติ เจ็ดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทค่ะ เป็นรุ่นขายดีอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงท้ายคลิป ใจอ่อนได้แล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่เข้ามาเจอฝ้ายในช่องต้นฝ้ายสายสมรค่ะ
เกียร์ออโต้และเกียร์รุ่นนี้
ฝ้ายปล่อยธรรมดานะคะ หรือว่าจะเป็นสี่ประตูรุ่นอื่นก็ขายดีเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือจะเป็นตัวยกสูงที่เป็น รุ่น Mid รุ่น Entry นะคะ ก็ขายดีเหมือนกันค่ะ ดาวน์ศูนย์ได้นะคะ ไม่ใช้คนค้ำประกันได้นะคะ แล้วก็ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ได้เช่นเดียวกัน หรือลูกค้ามีงบประมาณเท่าไหร่ก็แจ้งฝ้ายมาได้เลย เดี๋ยวฝ้ายทำโปรโมชั่นรายละเอียดใส่เต็มส่วนลดของแถมให้จัดเต็มแบบประทับใจแน่นอนนะคะ ให้ฝ้ายได้ดูแลค่ะ ไม่ยุ่งยากเลยอยู่จังหวัดไหนก็ให้ฝ้ายดูแลได้นะคะ มีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ทุกพื้นที่ในการที่จะไปพบลูกค้าแล้วก็เก็บเอกสารค่ะ ลูกค้ามาเจอฝ้ายแค่วันรับรถอย่างเดียวเลยนะคะสำหรับช่องต้นฝ้ายสายสมอก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่เข้ามาชมคลิปและกดไลค์แล้วก็เป็นลูกค้าฝ้ายนะคะ อยู่เป็นกำลังใจในคลิปของต้นฝ้ายสายสมอและเป็นลูกค้าของฝ้ายในอนาคตด้วยกันแบบนี้ตลอดไป เดี๋ยวฝ้ายจะแปะ ไอ ดี ไลน์ ไว้แล้วก็เบอร์โทรนะคะ ถ้าสนใจก็สอบถามฝ้ายมาได้เลยผ่านเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ